นะครับวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยไขข้อกระจ่างให้กับทุกคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องการพัสดุภาครัฐแต่ในประเด็นของแนวทางปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนนะครับเป็นฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณสุธาสินีศรีมนศักดิ์นะครับนิติกรชำนาญการจากกองการพัสดุภาครัฐสวัสดีครับ
กับเรื่องสินค้าไทย
อ๋อโอเค
อ่ะเอาเอาเอาเรื่องของเงื่อนไขไปก่อนนะคะทีนี้มาเรื่องยากละอาจจะจริงๆไม่ได้ยากหรอกแต่มันซับซ้อนเหลือเกินนะคะ
ได้ได้ได้ อืม
เรื่องของสินค้าต้องใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศ
อ
หรือ Made in Thailand
ื ม
นะคะ อันดับแรกเลยคือ Made in Thailand เนี่ยคือณณวันนี้นะคะ เอาอย่างนี้เลย จะต้องใช้สินค้าไทย ด้วยสถานการณ์โควิด ด้วยทุกสิ่งอย่างอัน
อืมครับ
เราต้องส่งเสริมคนไทยให้มีชีวิตอยู่รอด และสร้างตั้งตัวขึ้นมาได้นะคะ
ช่วยไทยช่วยไทยครับ
ถูกต้องนะคะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าไทยช่วยไทยแล้วช่วยยังไงอ่ะอ่ะก็นี่แหละมาเอากระบวนการซื้อจ้างนี่แหละเข้าไปช่วยโดย
อืม
Made in Thailand นะคะ มันจะมีที่ให้ดูว่าอะไรคือ Made in Thailand
อืม
หลักการคือดูที่หนึ่งก่อนก็คือ ดูว่าได้ขึ้นทะเบียนกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยไหม
อืมครับ
นะคะ ถ้าได้ขึ้นทะเบียนกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย แล้วได้รับเครื่องหมาย เอ็ม ไอ ที อันนี้ไม่ต้องคิดมาก เป็น Made in Thailand แน่ๆซึ่งเขาจะมีเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียนนะคะ
ครับ อืม
อาจจะเป็นสินค้าที่เอามาประกอบในไทย มีโรงงานในไทยจ้างแรงงานไทยอะไรเงี้ยค่ะ อันนั้นเป็นเงื่อนไขไม่ต้องไปสนใจ
เดี๋ยวนิดนึงคุณจินอันนี้เราตรวจสอบจากเว็บไซต์ได้ไหม
อ่ะ ถูกได้ถูกต้องค่ะ มันก็จะมีเว็บไซต์เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ไอ ทีดอท
เอ็มไอ
เอสที
ที
ไอนะคะ
อ่า
dot dot
โอ อาร์
or th อ่านะคะของสภาอุดเพราะฉะนั้นเข้าไปในนี้ปุ๊บเนี่ย
อ่าโอเคครับ สภาอุตสาหกรรม
เข้าไปปุ๊บพิมพ์เลย สมมติเราจะเราจะดูว่าคอมพิวเตอร์อ่านะคะ หรืออะไรก็ตามที่เราจะจะมีซื้อจ้างอะค่ะไปคีย์ตัวพัสดุลงไป
อืม เอ็ม ไอ ที ดอท เอฟ ที ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
อ่า
โอเคครับ
จินบอกผิดถูกไหม <laughs> ในตัวหนังสือเวียนนะคะ มันมีนะคะ เพราะนั้นไปเช็คได้ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ทีนี้พอเช็คถ้าเกิดว่าขึ้นทะเบียนที่สภาอุดไม่ต้องไปคิดมากว่าเฮ้ยเขาจะได้จากเงื่อนไขไหนของสภาอุด
ครับ
คือสภาอุดเนี่ยเขามีหลายเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียนเป็น เอ็ม ไอ ที อันนั้นไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจค่ะ เมื่อเขาได้เป็น เอ็ม ไอ ที เขาก็คือได้
ครับ
จะได้เงื่อนไขไหนก็คือได้นะคะ กับอันที่สองคือสภาอุดยังไม่ขึ้นทะเบียน
อืม
เพราะว่าอาจจะเป็นอยู่ในกระบวนการที่เขาอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าสินค้าเนี่ยเอ่อเป็นเป็น เอ็ม ไอทีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เข้าเงื่อนไขไหมอ่าครับ
อีกอันนึงที่ให้ดูคืออ่ะพี่ม่อนเคยอ่านสลากสินค้าไหม
อือฮึครับยังไงเอ่ยคุณจิน
มันก็จะบอกอย่างสมมติว่าอย่างเงี้ยผลิตโดยบริษัทอะไรยังไงถ้ามันนำเข้ามันก็จะบอกว่านำเข้าโดยจัดจำหน่ายโดย
อือฮึ อ๋อ โอเคอันนี้คือเป็นเป็นวิธีการหนึ่งที่ดูอ๋อครับ
อ่ะนี่คือ ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าใดยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนที่สภาอุด ถ้าขึ้นแล้วจบเพราะมันอยู่ที่เขาเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นให้มาดูที่ตัวสลากสินค้าหรือตัวตัวบรรจุภัณฑ์หรือตัวกล่องหรือตัวที่ตั้งของโรงงาน
ผลิตภัณฑ์อ่า อื
นะคะเขาอาจจะไม่ได้คือตัวสินค้าอาจจะไม่มีฉลาก
ครับ
กล่องอาจจะไม่ได้บอกไว้แต่โรงงานเขาตั้งอยู่ในจังหวัดเราเลยอะ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนมันคือสินค้าไทยแน่ๆอ่าไม่ได้นำเข้านะคะเพราะนั้นวิธีการดู
ไทยแลนด์แน่ๆอ่าครับ
Made in Thailand จึงดูได้สองลักษณะคือหนึ่งคือไม่ยากดูที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเช็ครายชื่อได้เลย
ครับ อืม
สองคือถ้าไม่มีคือมาดูในตัวของผลิตภัณฑ์ตัวเครื่องหมายหรือตัวที่ตั้งของโรงงานหรือของตัวสินค้านั้น
โอเคครับ
นะคะ